สวัสดีครับ วันนี้เราจะมารีวิวเครื่อง Epson L นะครับ สามหนึ่งห้าศูนย์ นะครับผม ตัวนี้นะครับผมจะเป็นเครื่อง Print All in One นะครับ จะมีอ่า Print นะครับ Copy Wi-Fi นะครับผม ตัวนี้จะเป็น Wi-Fi Direct นะครับ ก็คือ Wi-Fi ที่สามารถนะครับเชื่อมต่อผ่านตัวมือถือได้โดยตรงนะครับ โดยที่ไม่ต้องอ่าผ่านตัวอินเทอร์เน็ตนะครับผมหรือตัวเราเตอร์นะครับผม เนี่ยฮะแล้วก็การรับประกันนะครับ ตัวนี้จะรับประกัน สอง ปีนะครับผมหรือรับประกันอ่าสามหมื่นแผ่นนะครับ ขึ้นอยู่ที่ระยะใดระยะหนึ่งถึงก่อนนะครับ การรับประกัน สอง ปีนะครับ ลูกค้านะครับสามารถนะครับ เข้าไปลงทะเบียนนะครับ ในเว็บไซต์ออนไลน์ได้นะครับของ Epson นะครับผม ภายใน สิบสี่ วันนะครับนับตั้งแต่วันที่เราซื้อสินค้านะครับผม ตรงนี้เขาก็จะมีนะครับผมการรับประกันการันตีนะครับ เราก็สามารถเข้าไปลงทะเบียนได้นะครับผม เดี๋ยวเราจะมาแกะดูนะครับ ว่าในตัวเครื่องนะครับ เวลาเราซื้อเครื่องใหม่มานะครับ ผมมันจะประกอบไปด้วยอะไรบ้างนะครับผม การรับประกันของเครื่อง Epson นะครับ ลูกค้านะครับผมต้องใช้หมึกแท้เท่านั้นนะครับ ถึงจะมี warranty นะครับผมถ้าไปใช้หมึกเทียบประกันจะขาดนะครับผม บางท่านนะครับ ถามว่าอ่าแล้วถ้าเราไปใช้หมึกเทียบนะครับ ศูนย์เขาจะรู้ได้ไงนะครับ ศูนย์เขาจะมีกระดาษนะครับ ที่ test ค่าไป ค่าความคมชัดหรือความเข้มของน้ำหมึกเขานะครับ ผมถ้าเขาใช้กระดาษตัวนั้น test นะครับ ปุ๊บเนี่ยค่านะครับ ค่าของมัน มันจะเป็นมันจะดูได้ว่าเป็นเป็นหมึกศูนย์นะ ถ้าเป็นค่ามันที่จะเพี้ยนนะครับ กระดาษสีมันก็จะเปลี่ยนนะครับผม เขาจะมีวิธีเช็คเนาะบางท่านบอกว่าถ้าเราซื้อเครื่องไปเราใช้หมึกเทียบเนี่ยมันมันจะ อ่าศูนย์เขาจะรู้ไหมนะครับ รู้นะครับผม เดี๋ยวผมจะแกะตัวเครื่องดูนะครับ ช่วงนี้ราคาเครื่องปริ้นนะครับ ผมต้องบอกว่าราคาเนี่ย ค่อนข้างที่จะสูงขึ้นนะครับผม ตัวนี้ก็หาซื้อได้ในราคา ห้าพัน กว่าบาทนะครับผม ข้างในเวลาเราแกะมาก็จะมีพวกนะฮะแผ่น driver นะครับผม แผ่น driver แล้วก็คู่มือนะครับ การเติมหมึกต่างๆ จะอยู่ในนี้นะครับผม นี่ตัวโฟมรองนะครับ นะครับจะมีหมึกแท้มาในเครื่องนะครับสี่ขวดนะครับ เวลาเราซื้อมานะครับ จะมีหมึกแท้มานะ นะครับผม เดี๋ยวผมจะยกออกก่อนนะครับผม ในตัวเครื่องก็จะมีในเรื่องของสายไฟแล้วก็สาย ยู เอส บี ไว้เชื่อมต่อกับคอมพิวเตอร์นะครับผม เดี๋ยวเราจะแกะพลาสติกออกนะครับ เวลาเราจะเติมหมึกนะครับผมหรืออ่าทำการ ใส่อุปกรณ์ต่างๆนะครับเราแกะพวกเนี่ยครับ ตัว เทปกาวนะครับที่เขาแปะมานะครับแกะออกให้หมดเลยนะครับผม เพราะว่าพวกนี้เขาจะล็อกอุปกรณ์มานะครับไม่ให้มันขยับนะครับผม เนี่ยไม่งั้นถ้าเราไม่แกะนะครับเราไปแกะพวกนี้นะครับเดี๋ยวหักนะครับผม แกะออกให้หมดนะครับ จากนั้นให้เราทำการเติมน้ำหมึกเข้าไปนะครับผมน้ำหมึกจะอยู่ฝั่งนี้นะครับผม นี่นะครับ เวลาเติมก็อย่าให้ผิดสีนะครับผม ดูสีให้ดีก่อนก่อนที่เราจะเติมนะครับเดี๋ยวเวลาเติมก็เนี่ยครับ สีนะครับเขาก็จะเป็น หัวใครหัวมันนะครับ เนี่ยเวลาเติมสีดำนะครับผม หมุนนะครับ จะเป็นหัวแบบนี้นะครับผม แล้วก็เสียบเข้าไปเห็นไหมครับลักษณะลักษณะของมันแบบนี้ครับมันจะไม่หกนะครับเห็นไหม มันจะไม่หกนะครับ เราเสียบลงไปดูด้วยนะครับว่าสีไหนอยู่ตรงไหนนะอย่าเติมผิดนะครับผม ครับ พอเราเสียบวางลงไปนะครับครับ น้ำหมึกก็จะทำการเติมนะครับผม เนี่ย ปริมาณน้ำหมึกมันก็จะไหลขึ้นมานะครับ จนกว่าสีมันจะหมดนะครับผม นี่ครับเห็นไหม น้ำหมึกก็จะไหลขึ้นมานะครับตามขีดนะฮะ เราแค่วางลงไปเดี๋ยวเขาก็จะเติมของเขาเองนะครับผม ผมสามารถเติมสีน้ำเงินนะครับผม สีน้ำเงินก็เหมือนกันนะครับก็ฉีกนะฮะ ก็บนนะครับแล้วก็นะครับ มาสีน้ำเงินเนี่ย นะครับมันก็จะเห็นเห็นเส้นน้ำหมึกไหมครับพอเราเสียบวางลงวางลงไปเฉยๆครับ น้ำหมึกก็จะเดินโดนเติมลงไปเรื่อยๆเรื่อยๆนะครับจนจะหมดขวดนะครับผม พอเติมหมดแล้วก็ยกขึ้นได้เลยนะครับขวดนี้เก็บไว้ได้นะครับเผื่ออนาคตเราอยากจะใช้หมึกเทียบนะครับเราสามารถนะครับ เอาสลิงครับเติมหมึกเข้าไปในขวดแบบนี้ครับแล้วก็เสียบแล้วก็เติมหมึกเทียบได้ในกรณีที่เราไม่อยากใช้หมึกแท้นะแต่ถ้าเราจะเอาประกันให้ใช้หมึกแท้นะครับผมไม่ได้สนับสนุนให้ใช้หมึกเทียบนะครับผมเพราะจะมีปัญหากับหัวพิมพ์นะแต่ในกรณีที่บางคนเขาแบบไม่ได้ซีเรียสนะครับจะใช้หมึกเทียบก็เก็บขวดไว้นะครับผม ก็วางลงไปได้เลยนะครับเห็นไหมผมวางลงไปเฉยๆฮะเนี่ยครับ น้ำหมึกก็จะเติมเข้ามานะครับ สีสุดท้ายก็จะเป็นสีเหลืองนะครับผมเดี๋ยวให้สีแดงเติมให้เสร็จก่อนนะครับ ต่อไปก็สีสุดท้ายคือสีเหลืองนะครับผม สังเกตดูนะครับเห็นไหม สีมันก็จะลดลงไปลดลงไปนะครับเพราะมันโดนเติมลงไปด้านล่างนะครับผม จากนั้นเราก็เตรียมพวกสายไฟนะครับผมเพื่อที่จะทำการรีเซ็ตน้ำหมึกนะครับผม พอเราเติมสีครบทุกสีแล้วใช่ไหมครับผมเราก็ปิดนะครับผม ปิดฝานี้นะครับ ปิดฝา แล้วก็ปิดนะครับผมเห็นไหมครับน้ำหมึกมันก็จะขึ้นมานะครับเต็มตรงนี้นะครับผมเห็นไหมตรงนี้นะ นะครับหลังจากนั้นเราก็จะเสียบปลั๊กนะครับผมเพื่อที่ทำการรีเซ็ตน้ำหมึกนะครับผม พอเราทำการเสียบปลั๊กเสร็จแล้วนะครับเราก็เปิดตัวเครื่องนะครับผม อ่า ครับ พอเปิดเครื่องติดแล้วนะครับผมเครื่องจะทำงานนะครับผม นี่นะครับเห็นไหม เดี๋ยวรอนะครับผม อ่าพอเครื่องบูตเสร็จใช่ไหมครับผมไฟสีเขียวจะค้างตรงนี้ครับผมค้างตรงปุ่มเปิดปิดนะครับจากนั้นไฟสีแดงจะขึ้นตรงรูปหยดหมึกเห็นไหมครับผมไฟสีเขียวค้างนะครับผมแล้วก็ไฟสีแดงขึ้นตรงรูปหยดหมึกนะครับจากนั้นนะครับอันนี้คือการรีเซ็ตเครื่องใหม่นะถ้าเราซื้อเครื่องใหม่มาเครื่องจะยังใช้งานไม่ได้นะครับ พอไฟมันค้างในลักษณะนี้ใช่ไหมครับผมคือสีเขียวค้างสีแดงค้างแล้วนะครับมันจะค้างตรงรูปหยดหมึกนะครับให้เรากดปุ่มนี้ค้างไว้ให้ไฟสีส้มสีแดงตรงนี้หายดูนะครับ ครับพอไฟสีแดงหายใช่ไหมครับผมคราวนี้เครื่องก็จะทำการชาร์จน้ำหมึกหรือไล่น้ำหมึกนะครับจากตัวแท้งที่เราเติมเข้าไปนะครับเข้าไปในระบบหัวพิมพ์นะครับผม ขั้นตอนนี้ไฟสีแดงมันก็จะ กระพริบแบบนี้นะครับเพื่อกระพริบให้ให้เราให้เรารู้ว่าเครื่องกำลังการกำลังชาร์จน้ำหมึกอยู่นะนะครับผมพอเครื่องนะครับชาร์จน้ำหมึกเสร็จแล้วนะครับไฟแดงที่กระพริบตรงนี้จะหายไปแล้วก็ ไฟสีเขียวนะครับที่กระพริบตรงนี้นะครับผมจะหยุดค้างนะครับเครื่องก็จะพร้อมใช้งานนะครับขั้นตอนนี้ก็จะใช้เวลาประมาณ สิบห้าถึงยี่สิบ นาทีนะครับในการรีเซ็ตเนาะ นะครับผมได้ยินเสียงไหมครับเสียงคือที่เครื่องกำลังทำงานนะครับผม ขั้นตอนนี้ก็รอนะครับผมเดี๋ยวรอให้เครื่องรีเซ็ตจนเสร็จเดี๋ยวเรามา test ดูอีกรอบหนึ่งนะครับผม อันนี้เครื่องก็ทำการรีเซ็ตนะครับคือกำลังทำงานอยู่นะ นี่นะครับ นี่นะครับเดี๋ยวรอให้ไฟแดงหยุดกระพริบนะครับก็คือหายไปเลยนะครับผมแล้วก็ ไฟเขียวตรงนี้ค้างนะครับเครื่องก็จะพร้อมใช้งานนะครับผม ครับผมตอนนี้เครื่องนะครับไฟเขียวนะครับผมค้างแล้วนะครับไฟ อ่าตรงสีแดงนะครับตรงหยดหมึกเนี่ยหายกระพริบแล้วนะครับผมเห็นไหม นะครับผมคราวนี้เดี๋ยวเราจะ print test นะครับตัวนี้ผมไม่มีคอมพิวเตอร์นะครับพอดีทำอยู่ที่บ้านนะครับผมจะปิดเครื่องก่อนนะครับผม ดูนะครับ ปิดเครื่องนะครับให้ไฟมันหายกระพริบก่อนนะครับผม พอเราปิดเครื่องแล้วใช่ไหมครับผมจะใส่กระดาษเข้าไปหนึ่งแผ่นนะครับผมหลังเครื่องนะครับผม นะครับ ใส่กระดาษเข้าไปหนึ่งแผ่นเพื่อที่จะเราจะ test หัวพิมพ์นะครับผมพอเราใส่กระดาษเข้าไปหนึ่งแผ่นแล้วนะใช่ไหมครับมือนึงนะครับผมเรากดปุ่มตรงนี้ค้างไว้นะครับผม กดปุ่มตรงนี้ค้างไว้นะครับผมนะฮะ พอกดค้างไว้ปุ๊บเนี่ย ให้เรากดปุ่ม power ตรงนี้ให้ไฟมันขึ้นเป็นสีเขียวนะครับผม นะครับแล้วให้กระพริบนะครับเครื่องจะทำการ print test ออกมานะครับผมดูนะครับอันนี้ผมจะกดแช่นะกดแช่ไว้นะครับแล้วก็กดฝั่งนี้เปิดนะครับผม เนี่ยแล้วก็ปล่อยนะครับผม เนี่ยเครื่องก็จะทำการ print test ออกมานะครับผม นี่นะครับ เห็นไหมครับ พอเครื่อง print test ออกมาเราก็ดูนะครับ ว่าสีมันออกมาปกติไหมนะครับผม นี่นะครับเฉดสีนะครับผม ดำออกมานะครับ สีเหลือง สีแดง สีน้ำเงินออกมาเต็มนะครับ ผมเครื่องใหม่นะครับ มันจะขึ้นศูนย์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 เห็นไหมครับผม อันนี้คือเครื่องใหม่นะครับ ผมเครื่องรีเซ็ตครั้งแรกนะครับ เครื่องจะยังไม่มีการปริ้นนะครับ ผม เท่านี้ก็เสร็จเรียบร้อยนะครับ ผมในการอ่าเติมน้ำหมึกนะครับ ผมแล้วก็การ print test โดยที่เราไม่ต้องต่อคอมนะครับ แต่ถ้าใครนะครับ อ่าต่อคอมอยู่แล้วเราก็สามารถใช้ฟังก์ชัน print test ออกมาได้เลยนะครับ ผมตรงนี้เราก็ เสร็จเรียบร้อยนะครับ การถ่ายเอกสารการ Copy ก็ไม่มีอะไรมากนะครับ ผมเดี๋ยวผมจะลอง Copy ให้ดูนะครับ ผม เดี๋ยวผมหากระดาษก่อน เดี๋ยวผมจะทำการ Copy สีให้ดูนะครับ ผมนี่นะครับ เวลาเรา Copy กระดาษ เอ สี่ หรืออุปกรณ์หรือที่เป็นกระดาษนะครับ เราให้ชิดมุมนี้นะครับ เห็นลูกศรไหมครับผมชิดมุมนี้เนาะ นะครับ ผมแต่อันนี้เดี๋ยวผมจะลอง Copy สีให้ดูนะครับ ผม ถ่ายดำก็กดดำถ่ายสีก็ถ่ายถ่ายดำก็กดดำถ่ายสีก็กดสีนะครับ ตอนนี้ผมจะถ่ายเอกสารสีนะครับ พอเรากดปุ๊บนะครับ ผมไฟเขียวก็จะกระพริบนะครับ เห็นไหม พอดีมันสว่างหน่อยนะครับ มันย้อยแสงอาจจะมองไม่ชัดนะ นี่นะครับ การ Copy สีนะครับผม ก็ค่อนข้างที่จะใกล้เคียงกับต้นฉบับนะครับผม นี่นะครับ อันนี้เป็นการ Copy กระดาษ เอ สี่ ธรรมดานะครับ ถ้าใครอยากให้มันสวยนะครับ ผมอยากให้มันคมขึ้นก็สแกนเข้าคอมแล้วก็สั่งปริ้นได้นะครับผม อันนี้ก็จะเป็นการรีวิวเครื่องปริ้นแบบง่ายๆนะครับ ในสำหรับการที่เพื่อนๆนะครับ ซื้อเครื่องมาใหม่เนี่ยไม่รู้ว่าจะทำยังไงก็สามารถดูตามคลิปนี้ได้นะครับผม สำหรับวันนี้ก็ ลาไปก่อนนะครับผมถ้ามีประโยชน์ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยแล้วกันนะครับผม ถ้าใครมีข้อสงสัยยังไง ถ้าไม่เข้าใจก็สามารถสอบถามเข้ามาได้นะครับ ใต้คอมเมนต์เนาะสำหรับวันนี้ก็ลาไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับ